บทที่ 727 งานเฉลิมฉลองของสำนัก เซี่ยอู่ย้วย หรี่ตา และความโกรธในดวงตาของพวกเขาลุกโชชูนขึ้น ไออ้วนยาง ให้คำอธิบายกับข้าเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นข้าจะทำให้เจ้าลำบาก ถ้าเจ้ายังจะอวดต่อไป ไม่สนใจมิตรภาพของเราหรอก สบาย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 ข้าจะบอกเจ้าแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่าจอมราชาซีอย่างยิ้ม และกระซิบใส่หูเซี่ยอู่ย้วย ที่จริงแล้วเรา อะไรนะ เซี่ยอู่ย้วยตาเบิกกว้าง พูดอีกครั้งสิ ฮ่าฮ่าฮ่าข้ารู้ว่าเจ้าจะทำหน้าแบบนั้น ไม่มีใครเชื่อหรอกว่า หัวหน้าสำนักปีศาจแห่งแผนการ เซี่ยผู้เย็นชาตลอดกาลของเราจะหมดสติ จอมราชาซีอย่างหัวเราะคิกคัก และหันไปหาพวกผู้อาวุโส ตะโกน ข้าบอกว่าที่การชุมนุมมังกรคู่ เราได้กลายเป็นสำนักระดับกลางอันดับหนึ่ง และนำหินศักดิ์สิทธิ์10,000ก้อนกลับมา เจ้าพูดจริงหรือ พวกผู้อาวุโสนิ่งงันอยู่กับที่ ทำหน้าเซ่อและไม่อยากเชื่อ ขณะที่มองดูเหล่าลูกศิษย์สำนักปีศาจแห่งแผนการเป็นเพียงสำนักระดับล่าง แล้วมันจะกลายเป็นสำนักระดับกลางอันดับหนึ่งได้ยังไง นี่มันบ้าไปแล้ว Venerable ฉือ ผู้นำพวกผู้อาวุโสของนิกายภายใน ก็งงงันไม่แพ้กัน ไม่เคยในฝันเลยที่พวกเขาจะคิดว่าทีมครั้งนี้จะกลับมาพร้อมความสำเร็จ แต่พวกเขากลับไม่รู้สึกอยากฉลอง กลับรู้สึกหดหู่แทน ทีมการชุมนุมมังกรคู่ ประกอบด้วยลูกศิษย์ของสำนักงานแรงงานชั้นเยี่ยม มันไม่เกี่ยวข้องกับนิกายภายในเลย นั่นหมายความว่าสำนักงานแรงงานจะมีค่าและสำคัญมากขึ้นในตอนนี้ เขาเดาว่าเซียอู่เย่อจะเร็วๆนี้ ใช้เครดิตนี้ประกาศว่าสำนักงานแรงงานจะได้รับทรัพยากรทั้งหมด ขณะที่นิกายภายในของพวกเขาจะล่มสลาย Venerable ฉือ ผู้ใหญ่คนหนึ่งพูดด้วยความกังวล Venerable ฉือไม่พูดอะไร ขณะที่ดวงตาของพวกเขาส่องแสงคิดคำนวณ ไม่เป็นไร มีโชคในภัยพิบัติ เรายังต้องแสดงตามมันไป อย่างไรก็ตาม ข้าต้องบอกว่า ZhuoFan น่าประทับใจมาก ถ้าเขาไม่ใช่คนของหัวหน้าสำนัก ข้าจะชื่นชมเขาจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเหลือบมอง ZhuoFan ที่สงบเสียม Venerable ฉือมีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ คนอื่นๆ ดูงุนงง ทำไม Venerable ฉือถึงสรรเสริญศัตรู เมื่อหัวหน้าสำนักกำลังจะโยนนิกายภายในทิ้งไป เซี่ยอู่หยงงงไป2-3นาที หลังจากข่าวของจอมราชาซียาง เมื่อเขาได้สติกลับมาในที่สุด เขาจ้องมองและยิ้ม ขณะที่จับแขนอ้วนของพวกเขา ไอ้อ้วนยาง นั่นจริงหรือ เจ้าไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม ใครจะล้อเล่นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
จอมราชาซียาง ยิ้มกริ่ม ขณะที่ด่า นอกจากนี้สีหน้าตาเบิกของเจ้าที่มองลูกศิษย์แข็งแกร่งของเรานั้นไม่เหมาะกับสำนักระดับกลางอันดับหนึ่งเลย จอมราชาซียางมาหาเหล่าลูกศิษย์และทำท่าโอ้อวด ราวกับว่าพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นทั้งหมด เพราะการฝึกอย่างทุ่มเทของพวกเขา จอมราชาอินและจอมราชาควยส่ายหัว ส่วนฝ่ายของคุยหลางยืดอกออกมา แน่นอน เผยออร่าและความภาคภูมิใจ หน้าของคนอื่นๆ กระตุก พวกเขาไม่อยากเชื่อ ขณะที่มองเหล่าลูกศิษย์ที่กลับมา ด้วยตาเบิกกว้างเหมือนจานรอง พวกเขาไม่ได้มองในตอนแรก แต่ตอนนี้พวกเขาเห็นแล้ว ใช้เวลานานแค่ไหน ความแข็งแกร่งของเด็กๆเหล่านี้จำแนกไม่ได้เลย ยกเว้น 3 คนในระดับเรเดียนชั้นที่ 6 อีก 9 คนอยู่ในระดับอีเทเรียล อะไรกันที่นำความมหัศจรรย์นี้มา
เวเนเรเบิลชีและไปมีความสุขมาก 4 ใน 6 คนนั้นเกี่ยวข้องกับพวกเขา ไปเหลียนและชี่ช้างหลงเป็นหลานของพวกเขา ขณะที่เยื่อยหลิงและคุยหลางเป็นลูกศิษย์ของพวกเขา ในครั้งเดียว พวกเขามีผู้เชี่ยวชาญระดับอีเทอเรียล4 คนเพิ่มขึ้นภายใต้พวกเขา นั่นทำให้พวกเขาดูดีมาก แน่นอน พวกเขาก็มีคุณสมบัติทำงานให้กับฝ่ายของพวกเขา เสริมสร้างตำแหน่งของพวกเขา ผู้อาวุโสของสำนักงานแรงงาน มองเหล่าลูกศิษย์ที่สดใสด้วยรอยยิ้มเปล่งปลั่ง มีเพียงฝ่ายนิกายภายในเท่านั้นที่ยืนอยู่ที่นั่นด้วยความหม่นหมองจากความอิจฉาและความอับอาย เครดิตแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเลย สิ่งที่ไม่มีใครสังเกตคือ คู่ตาจากฝ่ายของเวเนเรเบิลฉือที่ไม่เคยมองหนีจากควยหู มันคือผู้ใหญ่ใหญ่
ข้าทำถูกแล้วที่ให้เจ้าเข้าสำนักงานแรงงาน ตอนนี้เจ้าคมกว่าเก่ามาก ผู้ใหญ่ๆยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ เดี๋ยวก่อน ให้พวกเราสงบสติอารมณ์ก่อน ขณะที่ฝูงชนเริ่มส่งเสียงดัง จอมราชาซียางเริ่มตะโกน ทุกคนสงบลงและพูดอย่างจริงจัง ทุกคน ความสำเร็จของเราที่การชุมนุมมังกรคู่ การปรับปรุงที่ยิ่งใหญ่ของลูกศิษย์ของเรา ล้วนเกิดจากชายคนหนึ่ง พ่อบ้านของสำนักงานแรงงาน ZhuoFan เสียงคำราม พวกผู้อาวุโสกลายเป็นป่าอีกครั้ง มอง ZhuoFan ด้วยความเคารพสักการ แม้แต่เซี่ยอู่ยั่วที่โกรธก็เต็มไปด้วยความสุข เขาทำการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิต เมื่อเขาได้เด็กคนนี้มาที่สำนัก เป็นพันปีและหัวหน้าสำนักหลายสิบคน ในที่สุดในช่วงชีวิตของพวกเขา สำนักปีศาจแห่งแผนการได้กลายเป็นหัวหน้าสำนักระดับกลาง บุญกุศลนี้ยิ่งใหญ่มาก
แม้แต่เซี่ยอู่ยั่วที่เย็นชาตลอดกาลก็เริ่มยิ้ม แม้ว่า ท่ามกลางความตื่นเต้นของพวกเขา จังหวะของจอมราชาซียางเปลี่ยนไป เจ้าควรรู้ด้วยว่าช่วงเวลาสิ้นหวังต้องใช้มาตรการสิ้นหวัง เด็กๆเหล่านี้ได้พัฒนามากขนาดนี้อย่างรวดเร็วผ่านอันตรายมรณะมากมาย คนที่ไม่สำเร็จ เอาล่ะ เจ้าสามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา คนที่เหลือตอนนี้เข้าใจคำพูดของจอมราชาซียาง เพื่อให้พวกนี้เติบโตอย่างรวดเร็ว ZhuoFan ใช้ชีวิตและความตายฝึกพวกเขา กล้าหาญเผชิญอันตราย และคนหนึ่งจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญโลก ล้มเหลวและเจ้าจะไม่เป็นอะไรนอกจากกระดูกบนถนน แต่ผู้เสียชีวิตเหล่านั้นไม่ใช่ลูกๆของผู้อาวุโสบางคนหรือ ความเกลียดชังนี้ตกมาที่ ZhuoFan จอมราชาซียางพูดสิ่งนี้เพื่อแสดงผลงานของ ZhuoFan หากไม่มีเขาฝึกลูกศิษย์คนอื่น พวกเขาจะไม่ได้รับอันดับใหม่ที่ฉูดฉาด ดังนั้นเขาก็บอกพวกผู้อาวุโสไม่ให้หาทางแก้แค้น ลูกศิษย์ของเจ้าตายเพื่อสำนัก อย่างไรก็ตาม ขณะที่พวกเขาเข้าใจความหมายของพวกเขา บางคนก็ยังคงได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการสูญเสียลูกศิษย์ที่มีค่าของพวกเขา เซี่ยอู่หนักใจและกล่าว ก่อนออกเดินทางข้าได้แต่งตั้ง ZhuoFan เป็นตัวแทนของข้า ถือพลังของข้า คำพูดของพวกเขาคือคำพูดของข้า หากเจ้าหาทางแก้แค้น โทษข้า ข้าได้พูดไปแล้วว่า การชุมนุมมังกรคู่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสำนัก ไม่ใช่สถานที่ที่เจ้าสามารถเข้าไปแทรกแซงเพื่อได้ผลประโยชน์ พวกเขาสมควรได้รับชะตากรรมของพวกเขา แต่เนื่องจากความสำเร็จนั้นน่าตื่นตาตื่นใจมาก ข้าจะใจกว้างแม้แต่กับพวกเขาสำหรับความพยายามทั้งหมดของพวกเขา หัวหน้าสำนักเก่งกาจจอมราชาซีอย่างตะโกนและปรบมือ ความเศร้าโศกของพวกผู้อาวุโสตอนนี้กลายเป็นการเสียสละให้กับสำนัก แม้ว่าทุกคนที่นี่จะรู้ว่าแม้จะมีชีวิตอยู่ ลูกศิษย์เหล่านั้นก็ไม่สามารถทำอะไรในการชุมนุมได้
เซี่ยอู่ย่วยพูดสิ่งนี้เพื่อความยุติธรรม ส่วนเรื่องใจกว้าง คนหนึ่งจะใจกว้างกับคนตายได้อย่างไร ผลประโยชน์นั้นจะถูกมอบให้กับอาจารย์ของพวกเขา ใช่ไหม นั่นคือโทเค็นเพื่อปลอบใจความรู้สึกที่แย่ของพวกเขา พวกผู้อาวุโสเงียบ มันไม่ชัดเจนหรือว่า คนหนึ่งต้องให้ชีวิตของพวกเขาแก่สำนัก ดังนั้นพวกเขาจึงโค้งคำนับด้วยความเคารพ หัวหน้าสำนักเก่งกาจ ปัญหาที่น่ารำคาญของ ZhuoFan ตอนนี้ถูกล้างออกด้วยการแทรกแซงทันท่วงทีของจอมราชาซียาง มันเป็นสิ่งที่น้อยที่สุดที่เขาสามารถทำเพื่อ ZhuoFan ได้ เขารู้ความบาดหมางของนักเพาะพันธุ์ปีศาจ เมื่อเขาออกจากสำนัก เขาไม่มีใครปกป้องเขาจากการแก้แค้นของพวกผู้อาวุโส ดังนั้นการระงับเปลวไฟแห่งความเกลียดชัง หลังที่เขาจะออกไปจึงสมบูรณ์แบบ